ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องการจะขยายการลงทุนในภูมิภาคเอเชียนะครับรถไฟความเร็วสูงเป็นอันแรกเลยเพราะเขาอยากจะเชื่อมโยงระหว่างไทยเรากับจีน
การที่เป็นวิศวกรจีนใช้เหล็กจากจีนอะไรต่ออะไรเนี่ยมันควรหรือมันไม่ควร หรือมันได้รับอิทธิพลจากจีนจริงๆ มันก็เลยต้องทำรถไฟความเร็วสูง และก็ทำโดยจีนมาสร้างด้วยใหม่ๆเนี่ยผมก็คิดว่าโอ้โหอยากมีมากเลยรถไฟความเร็วสูง แต่พอมานั่งดูตัวเลขแล้วโอ้โหมันไม่คุ้มเลย มันต้องสู้กับ low cost คนก็จะเห่อตอนแรกๆ แต่นั่งซะทีเดียวแล้วก็บอกว่าหลังไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันแพง ถ้าเขาอยากจะทำเขาก็ต้องรับขาดทุนกับเราด้วย กลายเป็นรัฐบาลประยุทธ์ลงทุนเอง 100% ผมก็ตั้งคำถามต่อว่าทำไมไม่เอาประเทศอื่นทำไมต้องเอาจากจีน ถ้าจะให้จีนหรือใครก็ตามรฟท.ของประเทศไทย บริหารรถไฟขาดทุนตลอดชาติ เราควรจะยกการบริหารที่เก่งเนี่ยให้กับเขา และเราเนี่ยไปทำอย่างอื่น แต่ว่าอันนี้มันกลับกันเราลงทุนเราจะบริหารเอง แต่ดันเอาวิศวกรเขาเข้ามาทำ